Three weeks ago, the World Liberation Army launched a cyber attack on several Asian networks.
Do you think I've been living under a rock? Every world leader's here for the emergency summit on cybersecurity. But what does this have to do with the terrorist attack on Venice last month?
The World Liberation Army's attack on Venice was a cover-up, Rue. You gotta believe me.
Your signature is right here, Phoenix. Infiltration of Venice commenced at thirteen hundred hours.
The mission report from Venice is fake. That's what I'm telling you. The whole goddamn thing was a lie.
เออไอเรื่องนี้มันเป็นเรื่องหลอกลวง สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Modern Combat 5 กับผมเจมส์ Gluay Buat Chee นะฮะ และเกมนี้เป็นเกมเนื้อเรื่องนะครับ ผมจะเล่นแค่เนื้อเรื่องหลักเท่านั้นนะ แล้วก็จะเปิดเป็นอ่าซับภาษาไทยเนาะให้ท่านผู้ชมอ่านกันเองนะครับ เพราะว่า
Strike two to Monarch.
ถ้าพากด้วย กลัวว่าจะพากผิดนะครับ
We're in. Activate tracking. Roger that, Strike two. Tracking activated. Good luck out there. Over. Solid copy. Strike two out.
อืม ก็หายไปนานเลยนะสำหรับผมเนี่ย โอ้เป็นปีเลย
Through here. Watch the edge. Careful.
เพราะว่าไปเรียนอยู่ด้วยนะครับ แต่ไม่เป็นไร ตอนนี้กลับมาแล้ว เออเกมนี้ผมเล่นในมือถือนะครับ
Contact.
ศัตรูอยู่นี่ จริงๆมันก็เล่นใน พี ซี ได้แหละ แต่โอ้โหเล่นแล้วมึนหัวมาก
Take him out on your go.
เก็บมันเลย แต่เพื่อยิง ยิง ยิง
On me. Move into cover.
คุณเป็นผู้เล่นระดับไหน อ๋อ ผมเป็น เอามือใหม่แล้วกัน จริงๆผมก็เคยเล่นมาแล้วล่ะ แต่ยังเล่นไม่จบนะครับ ยิงไป เหมือนเราจะมาทำภารกิจอะไรสักอย่างนะเนี่ย อุ้ย หืม โผล่มาไงวะ นี่เป็นผู้นำ เห็นชื่อขึ้นบนหัว
Strike two to Monarch. Target eliminated. Confirm extraction location. Over.
Uh, hold up.
แป๊บนะ
Come on.
โอเค ขึ้นมา อันนี้ลาก
Let's go.
Thanks.
thanks เพื่อนเรานี่เหมือนจะชื่อบลูนะฮะ เราน่าจะชื่อ Phoenix นะครับ มันขึ้นที่ซับเมื่อกี้นะ ตอนผมเล่นผมก็ไม่ได้สนใจเนื้อเรื่องสักเท่าไหร่นะ ตอนนี้ก็จะมาเล่นเนื้อเรื่องจริงๆจังๆเลย
Strike two, this is Monarch. Advance to extraction point B. Over.
โอเค
You heard him. Come on.
ไปที่จุด B มาอีกแล้ว มาอีกแล้วก็ยิงสิครับ ไปครับวิ่งฮะ วิ่งฮะ วิ่งฮะ มา มันจะยิงแบบ มันจะยิงแบบเก้ๆกลางๆหน่อยนะ เพราะว่าอันนี้เป็นเล่นในมือถือ มันจะจะเล็งยากนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันเวลากดสโคปยิงเนี่ย มันกดไม่ค่อยได้เนี่ย อันนี้กดได้อยู่
Right out of here.
ไปต่อ เออมันยังมาอีก โอ้ยิงไม่โดนเลย โอ้ยิงไม่โดนเลย โอเคได้อยู่ มาขึ้นเรือ เราลงเรือแล้วฮะ ศพใครวะเนี่ย
Let's get out of here.
เป็นจากที่นี่กันเร็ว
We've got company. Keep on
มันตามมาแล้วยิงดิ ตามมาแล้วก็ยิงดิ โอ้โหฮอมา
Chopper!
อืมฉากแม่งอลังมาก โอ้เรือบิน เรือบินได้ ยิงฮอครับ ยิงฮอครับ ยิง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 
Hang on!
แม่ง กระสุนก็เอามาเอ้ยกระสุนแม่ง ไม่จำกัดด้วยเนี่ย infinity เลย หมดยัง น่าจะยัง
Keep on firing, goddammit!
ยิงต่อไปใช่ว่ากูยิงอยู่เนี่ย ไอ้งูเว้ย
I think we're in the clear!
รอดแล้ว
Oh shit! Hit it!
รอดก็เชียร์แล้ว อือหือ เกือบไปไอ้ห่า
Strike two, backup is on the way. Hold tight. Over.
Hold tight! I need immediate backup!
ต้องการกองหนุนเดี๋ยวนี้ แต่กองหนุนนี่ไม่มา ตอนนี้เราต้องถล่มเฮลิคอปเตอร์นะฮะ น้ำกระเซ็นมา ภาพสวยนะเนี่ย
We need backup now!
ยิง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  แม่งไม่ระเบิดสักทีวะ ฮอมึงทำจากอะไรเนี่ย ไวเบเนียมปะเนี่ย เออ อือหือ
They're falling back! We're in the clear!
เคลียร์แล้ว โอเค ใบพัดเฉี่ยวหน้า โอ้ เกือบคอขาดแล้วกู รอดไป
Listen to me, Rue. Venice did not go down like that. Gilman is... They're trying to erase their involvement.
What involvement? What are you talking about?
They planned it all. I've, I've dug around. I've connected the dots. It's... Uh, I can see it now. They...
อืม
Gilman was behind the whole thing.
Ah,
เอากิลแมน อยู่เบื้องหลัง
so the world's biggest private security contractor is, uh, what?
ทั้งหมดและกิลแมนคือใครวะ
A front for the World Liberation Army.
กองทัพ ปลดปล่อยอิสรภาพ
That is what you're telling me. We have been working for terrorists.
I need your help, Rue. You're the only one I can trust.
คนนี้ชื่อฮูนะฮะ
They know I've been asking questions.
ฮูส
Mm-hmm. And the mission report. Why did you sign it?
เออเซ็นทำไม
They made me when I got back to Tokyo. My...
อู้มันอ๋อ
Lily.
มันจับลูกพระเอก เราเป็นตัวประกันนะฮะ
My daughter. They threatened to hurt her.
ใช่ไหม
Have you spoken to anyone else about this bullshit? Because I think you need to...
เฮ้ย อะไรอะ
Wait. What the...
อะไรอะ
Fuck! Get down!
อือหือ
Felix!
ฟีนิกซ์
What the?
เออ อะไรวะเนี่ย
Quick!
นี่ใครอะ มิคุ โอเค เราจะตามเธอไป
This way!
The hell is happening?
มันเกิดเรื่องบ้าอะไร เนี่ย
My name is Miku. Ruth sent me. Right now, we need to get out of here.
โอเค โอเค
Wait here.
โอเคครับ เอ้า โดนแล้ว อื้อหือ ไปช่วย เร็วเร็วลาก กรรไกรใช่ไหม หยิบ จ้วงเขาให้ โอ้โห โอ้โห โหดเหมือนกันนะเนี่ย หยิบปืนฮะ
You okay?
กูเป็นไรไหม
Fine.
อืม ยิง
Run! Hide!
ไปแล้วครับ อืม พึบเลย ถัง ถัง ยิงถัง ระเบิดไหม เออ ระเบิด โอเค
This way!
ไป ไป ตาม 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 อยู่ๆก็ตื่นมาที่ไหนไม่รู้ จากฉากเมื่อกี้ ยิง ยิง เหมือนเราจะโดนโจมตีนะฮะ แล้วก็มาถูกรักษาที่นี่หรือเปล่า แล้วก็เพิ่งตื่นมาเมื่อกี้ และฉากแรกมันคืออะไร อยู่ๆมันก็ตัดไป งง ไม่รู้ เดี๋ยวในเรื่องคงเฉลยมาแหละ เรายิงไปก่อน เกมนี้นี่ เท่าที่เคยเล่นมานะ โอ้โห เรา มันเป็นเกมที่แทบจะไม่ได้พักเลยฮะ ผมอาจจะพูดอะไรได้มาก เอ้ย พูดอะไรได้ไม่ค่อยมากนะครับ เรายิงไปก่อน อืม ตาย หมดยัง แล้วเขายิงอะไรกันเนี่ย ยิงอะไรเพื่อน เพื่อนยิงอะไรอะ มอบเร็ว ออกมาละ มาละ โอ้ภาษาญี่ปุ่นมาเต็มเลย เอาระเบิดไปกิน ตูม ระเบิดไม่ค่อยแรงเลยเนี่ย โอเค เอาไปกินอีกลูกนึง ลองดูสิ ลูกนี้ยังไง ตูม ตายตัวเนี้ย ระเบิดมึงไม่แรงเลย โห นี่ก็ถึกเกิน นี่ขนาดผมเล่นมาก่อนแล้ว อัพปืนไปแล้วนั่นน่ะ
The last of them.
คิดว่าไม่เหลือแล้วล่ะ เอาเดินวน เอ ไอ
Rue taught me to give this to you so she can contact you.
โอเคครับ
Thanks.
Come on, we need to hurry.
โอเค เราต้องรีบไปละ ถีบ ถอยไป โอ้ slow motion slow motion ยิง ยิงขนาด slow motion กูจะยิงไม่ค่อยจะโดนเลย อืม ไปต่อ ยิงสิ เออ เคลียร์ ไป
Let's go.
So who are you?
แล้วคุณ รู้จักฮูได้ยังไง
I am a nurse. Rue is an old friend.
อ๋อ เป็นพยาบาล เพื่อนเก่าเหรอ ใช่ไหม
This way.
อ่านถูกไหมเมื่อกี้นี้ ตาไม่อ่านซับไม่ค่อยทันนะ แต่ก็พอจะเข้าใจอยู่เพราะว่าผมเคยเล่นมานิดนึงแล้ว แต่ยังงงกับไอ้ฉากแรกอยู่นะว่าอยู่ๆเราตัดไปภารกิจยังไง พวกมันอยู่ไหนวะโผล่มางี้โอ เอ ไอ เอ ไอ นี่ถือว่าไม่ค่อยฉลาดนะครับ อืม แต่พูดพูดอีกทีก็คือโง่แหละ อ๋อเฮ้ยมึงรังแกคนเหรอ ยิงสิโอ้ยิงไม่โดนอีกแล้วปะโถเอ้ยเล่นในมือถือ ไอตอนแรกก็เล่นในคอมนั่นแหละเอาค้างอีกตรงนี้ แต่ว่า มึนหัวมากมิคุ
Stay close, Miko.
อืม อืม ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่แอบ อืม เล็งยากซะจริง ไปต่อฮะ เอาล่วงอีก อือหือ อือหือ อะไรวะ
I'm okay.
ผมไม่ เป็นไร ไปทางออกเถอะ
Get to the exit.
โอเค ยังไง ยิงไป โอเค เกมนี้ก็ไม่มีอะไรฮะ ยิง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 อย่างเดียว ยิงยิงแล้วก็ดูเนื้อเรื่องฮะ นี่อันนี้อะไรเนี่ย โดนสอดแนม ไม่ใช่เพราะว่า
Nice.
โอเค ถูกต้อง โดนสอดแนม ไป เปิดไปฮะ มันก็จะสอดแนมนะ เราก็จะเห็นทุกอย่างนะ โอเค มันสอดแนม เห็นถังแก๊ส
Come on.
ยิงถังแก๊สดับไฟ อัจฉริยะ อ่า เห็นนะ ตาวิเศษเห็นนะ ยิงทะลุกำแพง เรียบร้อย ไปต่อฮะ ไอซุดะ ยิงยิงยิงคนญี่ปุ่นนะ นี่เหมือนจะเป็นโตเกียวนะครับ เพราะว่าจากที่ตอนคุยกับฮูเมื่อกี้นี้ เพราะว่าเขียนว่าลูกสาวอยู่ที่โตเกียวอะไรอย่าง
Venice.
โอ้กิลแมน
Here.
เวนิส
Blue Gilman Venice.
พระเอกเราพูดชื่อทำไมวะเนี่ย และกิลแมนมันคือใครวะเนี่ย เวนิสด้วย อืม ทำไมมันมาเยอะแท้ ยิงต่อไปฮะ กระสุน โอ้ยกระสุนจะหมดแล้ว เหลือยี่สิบแปดนัด หมดแล้วเนี่ย
Up here.
ทางนี้ ไปต่อครับ
Through here.
อือหือ ซากุระ ช่วยเราด้วย
Up here.
ช่วยด้วยเหรอ ยิง อ้าวโห ตาย ตายไหมเนี่ย
We're clear. Let's go.
ล่วงหมดเลยทุกคน อืม อืม จับหักคอเขาให้ แล้วหน้ามึงนิ่งมาก หยิบมีดป้าชึกเขาให้ โอ้ นี่ขนาดมึงป่วยนะเนี่ย มึงยังเก่งเลยพระเอกกู
Stay back!
ถอยไป ยิง ยิง อย่างที่บอกเกมนี้แม่งยิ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 งอย่างเดียว ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ มีตรงไอ้ตรงเนื้อเรื่องเนี่ยที่น่าสนใจนะ เพราะเกมมันก็เก่าแล้วเนาะ เป็นเกมมือถือสมัยก่อน แต่ว่าคอม Windows สิบ ใช่ไหม Windows สิบ Windows ไม่รู้ Windows แปด เล่นได้ไหมนะ ผมก็ไม่ได้ใช้ เพราะว่าผมใช้ Windows สิบ กับ Windows สิบเอ็ด อยู่ มันมีให้โหลดนะในเอ่อ Windows สิบ แท้นะครับ ของแท้นะ โหลดในเอ่อ App Store มัน เอ้ย ไม่ใช่ App Store สินั่นมัน iPhone อะไรสักอย่างนะ Store Store กระเป๋าฮะ ผมก็จำมันก็ได้นะ ไปต่อ อืม ยิงก็ไม่ค่อยจะโดน อืม อืม หมด ไป นี่อะไร ลาก ฝึกให้ จริงๆโดดไปก็ได้เนี่ย จะลากทำเพื่อ เดี๋ยวมันไม่มีอะไรทำ อืม ไป วิ่งมา เอา เฮ้ย cutscene อะไรวะ ระเบิดแฟลชดิ อือหือ เอาโดนเลยกู เอา เอาโดนแล้ว มาทำเชี่ยอะไรที่นี่วะ ฆ่ามัน ดาลิเดอร์ ลาก เสร็จกูละ อือหือ อย่างเท่ เชี่ยนี่จอห์นวิกวะเนี่ย อืม อืม เออ เนี่ย มันไม้ ลาก ทีบ อือหือ อย่างเท่ เฮ้ย มึงต่อยกูลากอีกทีนึง ปัดขวา อันนี้ ปัดซ้าย กันมีด หักแขน อืม ล่วง ยังมาอีก อืม อืม โอ้โห เดือดมาก อู้ โดนเตะอีก อืม เอา จะโดนแทงแล้ว ลาก อืม กันไว้ กันไว้ อืม เอา โอ้เจ๊ อืม
You okay?
He is dead. I killed him.
โอเค โอเค ไม่ เป็นไรไม่เป็นไรส่งปืนมา
Give me that.
เฮ้ย ไอ้ หืม เอาห้อยเลยกู อืม อืม ห้อยไม่เป็นไร เรายังเฟี้ยวต่อได้ฮะ อืม พระเอกเรามันไม่ใช่คนอยู่แล้ว เกมแนวๆนี้ ตัวละครเราเนี่ยมันต้องเก่งที่สุด ยิง ยิง ลาก โอเค ตัดเชือกฮะ อืม ไปกันต่อ
Phoenix,
ฟีนิกซ์
take the door to your right.
ฉันไปดูทางขวา
You're not coming?
คุณไม่มาด้วยเห รอ
I have to help here.
ฉันอยู่นี่ ไปได้แล้ว
Phoenix, the entrance is blocked. Make your way to the far side of the building. I'll update you from there.
แตะเพื่อใช้มีด โอเค หูส่งคนมาละ ยิง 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 ระเบิด ไป ตุ้ม ตายมั้งไหมเนี่ย ทำไมมันไม่ขึ้นเลย ถ้าเวลาตายมันจะขึ้นนะครับ แบบเป็น อ่า สีฟ้าๆเนี่ย ที่มันขึ้นอยู่ตรงกลางหน้าจอนะฮะ ไม่รู้มันตายมั้งไหม อ๋อตายก็ตายดีกว่า ไปต่อ อืม ยิงถังแก๊สแม่ง อืม เฮ้ย อือหือ ไอเวนแอบไม่เนียนนะ แอบไม่เนียนนะจ๊ะ ยิง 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 ยิงไปหมดเรียบร้อยฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวมีตรงนี้ตวงจำได้ นี่ไงผมจำได้ไป เปิดฮะ อุ้ยตัวใหญ่เว้ย อือหือ ห่าเอ้ย
Rue, I'm pinned down.
กูผมไปไม่ได้ โอเคโอเคเดี๋ยวมันมาช่วย ระเบิดไปกิน ตุ้ม อื้อหือระเบิดทิ้งถังแก๊สไปหมดเลยกะจะเก็บไว้ใช้เอาไปอีกลูกไป อืม อือหือนี่คือเกิน ตรงนั้นมีถังนี่นะ อีกไม่กี่วิไม่กี่วิตัวหนุนจะมาโอเคตายโอ้โห มาละ อืมขับรถมางี้เลย
Looks like we arrived just in time.
ดูเหมือนเราจะทันเวลานะ
And the city's been in lockdown for something like five weeks now, which, if you ask me, hasn't really... Uh, this place is crawling with raiders. The bastards think they own the city now.
พวก raider มันคืออะไรวะ
Get us out of here.
Chill, man. You're in good hands. I got this under control.
relax เพื่อนไว้ใจฉันได้ อืมนี่ไง relax มึงไหมล่ะ เรียบร้อย
Under control?
นี่นะจัดการได้ไอ้เหี้ยแม่งแซะกันวะ อย่างฮา ฟินิกซ์ใช้ปืนกล อืมเหมือนเราจะเป็นทหารชั้นผู้น้อยนะ เขาเนี่ยน่าจะชั้นใหญ่กว่าเรานะ
More incoming!
แหบมาแล้วอืมรถหุ้มเกาะยิงแม่งไม่เข้าเลย แหม ยิงต่อไปฮะ นี่แหละ เกมแอคชั่นของแท้ยิงอย่างเดียว ยิงอย่างเดียวก็เฟี้ยวได้ยิงยิงยิง ยิง
The hell are you waiting for? Get us out of here!
มาอีกก็ยิงอีก อะ
I can't! The engine's not...
เครื่องไม่ติดว่ะ กูจะรอดไหมเนี่ย
R P G on the second floor!
อาร์ พี จี ชั้นสอง อาร์ พี จี ไหน นี่ไง
Fuck, they're swarming us!
ไอ้ห่าเอ้ย โอ้โหมาพึบเลย อือหือ โอ้ยโอ้หน้าหน้าเริ่มมืดหน้าเริ่มมืด จะตายเอาเนี่ย อือหือ หมดยังเฮ้ยมาอีกอือหือ
Okay, we're in business.
โอเคติดแล้วแป๊บ
Hang on!
เอาไปไปติดแล้วก็ไป ติดแล้วก็ไปโอ้โหมันยังมาอีก
Shit, we're blocked in!
เอ้ารถติดโดนขวางอะ
Keep them up! Be quick about it!
อือหือไม่หมดไม่สิ้นสักทีพวกมึงมาจากไหนกันเยอะแยะวะ เฮ้ยไอตัวนี้อันตรายโอเค อืม อือหือ
Good to go.
โอ้
Let's get the hell out of here.
แม่ง แทบไม่ได้พักหายใจเลยเกม อือ
They're on us!
ยังมาอีกอะ
Go, go!
ไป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 อือหือ
They're gaining on us!
อือหือ อืม อืม
Can't you drive any faster?
ขับให้เร็วกว่านี้ไม่ได้ไงวะ
Shoot any better?
ยิงให้ดีกว่านี้ไม่ได้เหรอเอาเอาเอา โอ้ยิงอยู่เนี่ย อืม อืมอืมอืม มันดุเดือดจริงๆอะมันมันดุเดือดมากเลย ดุเดือดเกินอืมรถกิ้งอีกอืม อืม โดน โดนโอ้มีทั้งโดนมีทั้งรถมีห่าอะไรโอ้โห โอ้โห รถกิ้งกิ้งอือหือ อุฉากมันอลังการมากอะเกมเนี้ยไม่คิดนะเนี่ยมันจะเป็นเกมมือถือนะ อย่างว่าละนี่ค่ายเกมลอฟนะในมือถือนะ อ่ะโหลดได้ครับ App Store Play Store เกมนี้ Modern Combat ห้า ไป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 ทำไมรถมันช้าจังล่ะตรงเนี้ย เฮ้ยขับให้เร็วกว่านี้ไม่ได้ไง วะ
Where do these fuckers get this hardware?
แล้วพวกนี้มันไปเอาอาวุธมาจากไหนเนี่ยนี่มันญี่ปุ่นนะเว้ย
This is Japan, not Somalia.
มันก่อจลาจลมา ไอ้พวกนี้เป็นใครเนี่ย ผมเล่นมาผมยังไม่รู้เลยไอ้แก๊งนี่มันเป็นแก๊งไหนเนี่ยฮะ ใช่พวกกิลแมนป่าวะเฮ้ย slow motion เย็ดเคยังเท่เลยแต่เอฟเฟกต์ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ก็ได้อยู่
Incoming!
ระวังระวังไหน อืม เหมือนซับมันแปลได้ไม่ค่อยจะไอ้นี่เท่าไหร่นะไม่ค่อยจะตรงสักเท่าไหร่ อาจจะตรงแหละแต่ว่า อาร์ พี จี ยิงดิเอาเฮ้ยมันไม่ตายอ่ะ เอาความเลย อือหือ อือหือตายไหมเนี่ยอือหือ เออ ฟินิก อย่าตายนะ โอ้โหหน้ามืดโอ้จะตายโอ้โอ้
Keep firing!
โอ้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 ย
Where's Andrews?
แอนดูอยู่ไหน
He's still in the...
อยู่ไหนไม่รู้ อ๋อตัวละครนี้ เคลียร์พื้นที่ รู้ไหมผมเพิ่งจะมาอ่านชื่อตัวละครเนี่ยไออะไรนะทูทูล่าล่าอะไรเนี่ย จำไม่ได้ซะละ โอเคเรายิงไปก่อนแล้วกัน โอ้แต่ภาพ ชอบภาพมากเลยอะภาพมันสวยนะสวยมากเลยเกม อืม ไม่หมดไม่สิ้น เกมนี้นี่ไม่ต้องพักหายใจฮะ
What now?
แล้วไงต่ออ่ะ
We have to move. Stay close.
ต้องไปแล้วอ๋อทูคูล่าทูคูล่าอะทูคูล่าแต่มันชื่อมันแปลก
What's with the drones?
Because of the lockdown, everyone is considered a hostile. Gilman are in charge of street security.
ๆนี่ไงว่าแล้วไอ้กิลแมนมันเกี่ยวข้อง ไอ้กิลแมนมันคือใครวะ อืม เก็บมันไปก่อนฮะ โอ้ย โอ้ย เล่นเกมนี้แล้วรู้สึกเหนื่อยจริง โอ้ค้างอีก เมื่อกี้นี้ค้างนะฮะ มันคือมันเล่นแล้วมันแทบไม่ได้หายใจเลยเนี่ย ทิ้งระเบิดควัน ตุ้มเนี่ย ระเบิดควัน อันนี้ลูกเกี้ยง ปาไป เอ้า ระเบิดกูด้านนะ โอ้ ระเบิดด้าน อือหือ ระเบิด อือหือ ระเบิดราคาถูก มือสองวะเนี่ย อู้ จะตาย จะตาย โอ้ มัวแต่พูด โอเค โอ้โห เกือบตาย กระสุนก็จะหมด เหลือเก้านัด เก็บปืนแป๊บ ไป โอ้ย ไม่หมดอีกเหรอ เฮ้ย มึงโรยตัวมาจากข้างบนเลยเหรอ โอ้โห อืม เฮ้ย อาร์ พี จี ไอตัวนี้อันตราย เก็บมันก่อนเลย อืม ผมชอบภาพเกมนี้มากเลยนะ เอฟเฟกต์ฝนเนี่ย มันสวยจริงๆเลย มีหยดน้ำที่หน้าจอด้วยนะ ไหน มาอีกก็ยิงอีกฮะ มาอีกก็ยิงอีก โอ้ย โอ้ย คนเล่นนี่เหนื่อยฮะ ไม่รู้คนดูเหนื่อยตามไหม อือหือ เล่นไปเหนื่อยไป จะสัญญาจะพานายไปหาฮู ไป ไป อืม ดีนะ เอ ไอ มันไม่ฉลาดมากเนี่ย ไม่งั้นเล่นยากมากเลยนะ ซึ่งก็ดีแล้ว ระเบิด ไปกิน โอ้ม ตายไปสองตัว หาปืนแป๊บ กระสุนมันจะหมด เฮ้ย ไอ้นี่ ไอ้นี่เนียน ไอ้นี่เนียน โดนยิงซะ เฮ้ย ยังหาไม่ได้เลย กระสุนจะหมดเนี่ย ไม่รู้ ไม่รู้พอไหม ลองยิงไปก่อน อืม มาอีกไหมเนี่ย หมดยัง ยังมาอีกเหรอ โอ้โห กระสุนก็จะหมด ปืนก็ไม่มีให้เก็บ ตายละ ตายละ เออ ไป หมดยัง
Okay.
โอเค หมดละ
Let's keep moving, kid. Come on.